ปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังคนภาคการเกษตร ซึ่งประกอบด้วย การพัฒนาเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer การพัฒนากลุ่มเกษตรกร ยกระดับสหกรณ์การเกษตร พัฒนาผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ รวมถึงการพัฒนาบุคลากรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกระดับ กรมหม่อนไหมของเราซึ่งสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีนโยบายในหลายมิติ ครอบคลุมการทำงานและการบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในประเทศ สนับสนุนปัจจัยการผลิตและติดอาวุธทางปัญญา เพื่อมุ่งมั่นให้เกิดการพัฒนาเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรหม่อนไหม ให้สามารถประกอบอาชีพ สร้างรายได้ จากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ได้อย่างยั่งยืน สำหรับการสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้านั้น เป้าหมายหลักที่กรมหม่อนไหมให้ความสำคัญสูงสุด ก็คือการสร้างเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตนเอง และพัฒนาต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ เกิดเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสร้างแรงกระตุ้นให้เกษตรกรได้เกิดการพัฒนา ผ่านกิจกรรมการประกวด อาทิเช่น การประกวดเส้นไหมไทยพื้นบ้าน การประกวดผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน การประกวดผลิตภัณฑ์หม่อนไหม อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งเป็นนโยบายด้านการพัฒนาเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรหม่อนไหม และในการประกวดแต่ละประเภทนั้น ได้มีการแบ่งผู้เข้าประกวดอย่างชัดเจน อาทิเช่น การประกวดแข่งขันสาวไหมไทยพื้นบ้าน ระดับประถม มัธยม และบุคคลทั่วไป การประกวดผลิตภัณฑ์หม่อนไหม ระดับเยาวชน และระดับมืออาชีพ เพื่อเป็นการผลักดันให้มีคลื่นลูกใหม่ ขึ้นมาพัฒนาวงการหม่อนไหมทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในการประกวดแต่ละประเภทนั้น ผู้ที่ชนะการแข่งขันจะได้รับมอบโล่พระราชทาน ในงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบแปด เพื่อเป็นเกียรติประวัติ และเป็นเครื่องหมายการันตีสำหรับคนดี คนเก่ง คนกล้า ในสายอาชีพหม่อนไหม ให้พี่น้องเกษตรกรได้พัฒนาฝีมือและอาชีพของตน อยู่ตลอดเวลา ตลอดจนเป็นการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ด้วยอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างยั่งยืนต่อไปครับ